ช่วง Smart News Smart Life
เข้าสู่ช่วง Smart News Smart Life ค่ะ ได้เวลามาอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจกันแล้วค่ะ สสอ โชว์ผลงานจัดทำแผนขับเคลื่อน Single Form บูรณาการร่วมกับอุตสาหกรรมจังหวัด เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ให้ผู้ประกอบการนำร่อง 6 จังหวัดเป็นกรณีศึกษา หวังขยายองค์ความรู้ให้ครอบคลุมกว้างขวางมากยิ่งขึ้นค่ะนายทองชัยชวลิตพิเชษฐ์ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม สสอ เปิดเผยว่า สสอ ได้จัดทำแผนการพัฒนาและแนวทางการถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับการจัดเก็บข้อมูลการประกอบกิจการโรงงานเป็นฟอร์มเดียวหรือ Single Form เพื่อชี้แจงทำความเข้าใจสร้างความตระหนักเกี่ยวกับการแจ้งข้อมูล Single Form ผ่านความร่วมมือหลายภาคส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการบูรณาการความร่วมมือกับสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดในการชี้แจงประชาสัมพันธ์และถ่ายทอดองค์ความรู้การแจ้งข้อมูล Single Form ให้แก่ผู้ประกอบการในจังหวัดต่างๆโดยกำหนดให้มีตัวแทนจังหวัดนำร่องจากแต่ละกลุ่มประสิทธิภาพ 1-6 ซึ่งประกอบด้วยฉะเชิงเทรา สิงห์บุรี สงขลา เลย นครราชสีมา และพิษณุโลก เพื่อดำเนินการเก็บข้อมูล Single Form ให้ได้เพิ่มขึ้นตามเป้าหมาย เป็นกรณีศึกษา เป็นจังหวัดตัวอย่าง Best Practice ในการดำเนินงานเก็บข้อมูลให้แก่จังหวัดอื่นๆ ทั้งนี้ที่ผ่านมา สสอ ได้พัฒนาและปรับปรุงการสำรวจและการวิเคราะห์ข้อมูลให้สอดคล้องกับนโยบายที่รัฐบาลที่ให้มีการบูรณาการฐานข้อมูลของหน่วยงานภาครัฐเข้าด้วยกัน และให้มีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลที่เหมาะสมมาประยุกต์ใช้ โดยสสอ ร่วมมือกับหน่วยงานภายในกระทรวงอุตสาหกรรมในการปรับปรุงแบบแจ้งข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการประกอบกิจการโรงงานให้เป็นแบบฟอร์มเดี่ยวตามประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมเรื่องกำหนดแบบแจ้งข้อมูลการประกอบกิจการโรงงานพุทธศักราช 2562 รวมทั้งเพิ่มช่องทางการแจ้งข้อมูลการประกอบกิจการโรงงานแบบระบบอิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบข้อมูลกลางของกระทรวงอุตสาหกรรมและระบบรายงานข้อมูลการประกอบกิจการโรงงาน ไอซิงเกิลฟอร์ม ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 เพื่ออำนวยความสะดวกลดความซ้ำซ้อนและสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ประกอบการผู้ให้ข้อมูลในเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลอย่างสูงสุดรวมทั้งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสำรวจและการวิเคราะห์ข้อมูลสถานการณ์เศรษฐกิจอุตสาหกรรมและศักยภาพการแข่งขันของภาคอุตสาหกรรมขณะเดียวกันสสอ ได้จัดอบรมโดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้าร่วมเป็นวิทยากรในกิจกรรมการอบรมและถ่ายทอดองค์ความรู้การแจ้งข้อมูล Single Form ให้แก่เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆของกระทรวงอุตสาหกรรมและเจ้าหน้าที่อุตสาหกรรมจังหวัดรวมถึงผู้ประกอบการในจังหวัดต่างๆซึ่งตั้งแต่ตุลาคม 2563 ถึงมีนาคม 2564 ได้ดำเนินการไปแล้วจำนวน 22 ครั้งทั้งในรูปแบบการลงพื้นที่ Face to Face และการอบรมออนไลน์ Teleconference และมีแผนที่จะจัดอบรมให้ความรู้เพิ่มขึ้นต่อไป โดยคาดว่าจากการดำเนินงานดังกล่าวจะทำให้การจัดเก็บข้อมูลเพื่อการติดตามสถานการณ์เศรษฐกิจอุตสาหกรรมทำได้อย่างครอบคลุมมากขึ้นและข้อมูลที่ได้รับจะมีคุณภาพถูกต้องเป็นที่เชื่อถือทันต่อสถานการณ์ตรงต่อความต้องการของทุกภาคส่วนทั้งในระดับสาขาอุตสาหกรรมระดับผลิตภัณฑ์และระดับพื้นที่รายจังหวัดและผู้ประกอบการยังสามารถนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ในการวางแผนการผลิตและการวางแผนกลยุทธ์ทางธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่น benchmark ข้อมูลสถานะทางธุรกิจของผู้ประกอบการเทียบกับอุตสาหกรรมในภาพรวมและการวิเคราะห์ศักยภาพทางธุรกิจสำหรับการพัฒนาและยกระดับผู้ประกอบการในด้านต่างๆนอกจากนี้ผู้ประกอบการที่แจ้งข้อมูลยังสามารถเข้าถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆและการให้คำปรึกษาของกระทรวงอุตสาหกรรม และหน่วยงานพันธมิตรได้ ทั้งนี้ผู้ประกอบการหรือผู้ขอใช้บริการสามารถแจ้งข้อมูลการประกอบกิจการโรงงานด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ผ่านแพลตฟอร์มที่สสอ.จัดทำขึ้นที่ isingleform.go.th ทั้งหมดนะคะเป็นข่าวสารที่น่าสนใจนำมาฝากคุณผู้ชมใน Energy5 สัปดาห์นี้แล้ววันอังคารหน้ากลับมาพบกันใหม่ 14:35 น.ถึง 15 น.วันนี้นะคะลูกน้ำปัจจรีสวนสินพงษ์ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ